ครั้งหน้าถ้านั่งอยากให้ผมนั่งข้างจอร์ดเลย
ไม่ฮะ
ผมเหนื่อยห้าม
ผมก็เหนื่อย เขาคัดเทปแล้ว
เดี๋ยวจะมีใครเอากระดานเข้ามา ใช่
ไม่กับอีกอย่างหนึ่งนะครับผมรู้วิธีแก้ปัญหาเรื่องของที่โดนแอบถ่ายในห้องน้ำ
ยังไงครับ
เราไม่ต้องไปเปลี่ยนหรือว่าไม่ต้องไปเลิกคิดเราไม่ต้องไปเหนื่อยเอาพวกผ้าคลุมพวกนี้มาปิดเลย
ครับ
เปลี่ยนนิสัยเขา
อ๋อ คุณคือคนคนนั้น
ครับเปลี่ยนนิสัยเขาได้ทุกอย่างจบ
อ๋อไม่ต้องเปลี่ยนที่เรา
ไม่ต้อง
เปลี่ยนที่เขา
แล้วแล้วตอนที่เราไปซื้อกล้องด้วยกัน ไอ้บ้าไม่ใช่เราไปติด นี่นี่ไปนี่ไปนี่เมื่อบานเมื่อบาน
ไม่คือเวลาผมบอกให้ถ่ายมุมกดอย่าถ่ายมุมเสย พี่ถ่ายมุมเสย
อ๋อ
มุมอะไรนะ
แต่แต่พอเราดูสงสาร สงสาร เด็ก ถ่ายทำไม
จอร์จบอย
ขอเชิญพวกเราพบกับคุณบอยณัฐชาสุนทรวิเนกครับ เอาละปกตินี่บอยจะออกมาในช่วงล่าเลข
แต่วันนี้เนี่ยจะให้นั่ง
สับลึกมาก
คำนวณและตรวจสอบคำตอบนะคะไม่ต้องเล่นจะได้ไม่แพ้หลอดตลอด
เขากำลังหมายความว่า ผมไม่ฉลาดเพราะผมโง่หรือว่า
ไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่อย่างนั้นพี่กลัวแฟนคลับเยอะค่ะเดี๋ยวเอาให้หล่อๆแบบนี้ดีกว่าเนาะ
ขอบคุณมากครับ
นะคะ ป้าจับเวลาค่ะ
ได้
จับเวลาเป็นคนควบคุมความสงบ
ควบคุมความสงบ
ไม่ให้ใครไปทำก่อกวน
โอ้เราต้องยึดอำนาจซะก่อน
เราต้องยึดอำนาจแล้วก็
ครับ
ตามองจอร์จ
ไว้ได้อยู่ไว้ได้อยู่
โอเคครับ
โอเคพี่จะไปยืนประจำตำแหน่ง
จะแข่งจะให้เขาคำนวณแข่งกันใช่ไหมบอย
เราจะคำนวณแข่งกันคำนวณเลขกันนะคะคิดในใจช่วงนี้เนี่ยงานคุณเยอะอาแจกกระดาษทด
อ่าครับครับ
ไปอยู่ฝั่งนี้
แจกปากกาเลยครับแจกปากกา
พี่บี้พี่บี้คะช่วย
เอาเอาเอาแจกปากกา
แจกครับพวกใช้แรงงานแจกไป
คนละคนละไปคนละไปนะ
ตั้มตั้มตั้มเขาใช้เขียนไม่ได้ใช้ซับหน้า
เออ
โอ้ย
เอาละครับ
เอาล่ะแจกกันไป
จะคำนวณตัวเลขอันนี้เป็นเรื่องที่แปลกประหลาดมากพวกเราฟังแล้วก็ยังยังทึ่งนะท่านผู้ชมนะ เรามาดูนะฮะว่า
กรีดอะไรกันคะเขาแค่แจกปากกากระดาษกัน
เออนั่นน่ะสิ
อยากรู้ว่า
โน่ได้ยังครับโน่ได้ได้แล้วนะฮะ
โอเค
เอาละครับ
ได้นะคะ
ต้องทำยังไงครับบอย
ก็คืออย่างนี้สมมุตินะคะว่าปีหนึ่งตุ้มตามคะตั้งใจฟังหน่อย
โอ้ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ อะไรนะครับ
จะเดินออกมาไหมคะ
อ๋อไม่ไปแล้วครับ
ไม่ไปแล้วนะ
คือเมื่อกี้ผมยังไม่ได้ปากกาครับผม
อ๋ออ๋ออ๋อ
โอ้ย
โอ้เนี่ย
เอาเอาเอา
เห็นชอบมีปัญหาตลอดเวลาก็ก็ดู
อ่ะต่อบอย
เกมมันอย่างนี้ค่ะคือว่า สมมุติว่าหนึ่งปีเราเนี่ยมีตั้งใจขอบคุณนะคะโตโน่ หนึ่งปีเนี่ยเรามีงานสักเก้าร้อยเก้าสิบ เก้างานอ่าสมมตินะเก้าร้อยเก้าสิบเก้างานต่อครั้งสมมติเราได้ค่าตัวเท่าไหร่ก็ได้ไม่เกินพันบาทนะ ขอโทษโทษนะรู้ว่าค่าตัวมากกว่านั้นแต่ว่าเอาแบบไม่เกินพันบาทใครก็ได้ตะโกนมาเลยเลขสี่หลัก อ่ะสามหลักสามหลัก
สามหลักหมายความว่าต้องต้องเอาเก้าร้อยเก้าสิบเก้าคูณ
เลขอะไรก็ได้ ใช่ เรากำลังจะมาหาว่าหนึ่งปีรายได้เรามีเท่าไหร่ ถ้าเรามีงานเก้าร้อยเก้าสิบเก้าครั้งต่อครั้งจะค่าตัวเท่าไหร่ดีให้เลือกมาเลยตอนนี้แล้วเรามาแข่งกันคำนวณ
อ่า ใครดีครับ
เอาเท่าไหร่ดี ห้ามโกงกัน
คิดนานทำไมเขาขอเลขสามหลัก
เอาถูก
โธ่ กรรมการคิดให้ก็ได้เอาตามค่าตัวจอร์จเนี่ยนะตามค่าตัวจอร์จ
อ่าพี่บอย อ่า
เจ็ดร้อยห้าสิบ
เพิ่มให้อีกตัวหนึ่งแปดร้อยห้าสิบก็ได้
อ่าใครบอกแปดร้อยห้าสิบอ่ะแปดร้อยห้าสิบ